สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ All Magical of Love นะคะกับอ้วน วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาใครมากกว่ากันนะคะ มาลองเทียบดูเนาะตื่นเต้นดี มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่ม มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวรับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลย ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาใครมากกว่ากันเนาะลองมาเทียบดูนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนสามใบวันนี้ สิบเหรียญ The Moon แล้วก็ Judgment นะคะ ช่วงนี้ทำไมเครียดจังเลยกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เออ ทุกเพราะความคิดของตัวเองล้วนๆเลยนะกองเนี้ยตอนเนี้ยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดราศีมีนนะคะ แล้วก็คนเกิดวันที่สิบ สิบแปด วันที่ยี่สิบ วันที่หนึ่ง วันที่เก้า วันที่สองได้นะ พลังงานของคุณนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ทุกข์ใจมากเลย เครียดกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงวิตกกังวลไปหมดเลยนะคะ จะบอกให้นะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปได้ยินหรือไปได้ฟังอะไรมานะ ช่วงนี้นะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าคนที่รักคุณเขาก็จะไม่ทำให้คุณเสียใจเนาะ เออ แต่ถ้าคนที่แบบเขาเอาคุณไปติฉินนินทาหรือว่าร้าย แสดงว่านะ พวกนี้นะคะ อาจจะอิจฉาคุณก็ได้หรืออะไรก็ได้เนาะ เออ ช่างมันเถอะ ถ้ามันเมื่อยปากเดี๋ยวมันหยุดเองนะคะ อะไรนะ ที่มันเป็นความลับนะ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน คุณจะได้รู้นะคะ ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีเลยนะ คุณจะได้รู้เนาะ ความลับของคนอื่น อ่า ฉันใดก็ฉันนั้นความลับของคุณก็จะถูกเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนดาบสองคม แต่ถ้าคุณไม่มีนะ ก็แค่คุณจะได้รู้ความลับของคนอื่นนะคะ แค่นั้นเองเนาะ ช่วงนี้ก็อารมณ์ก็จะออกแนวแบบ ขึ้นขึ้นลงลงไปสักหน่อยหนึ่ง อารมณ์แปรปรวนเนาะ เพราะว่าคุณทุกข์ใจนะ คุณมีเรื่องให้เครียดนะคะ มีเรื่องให้ต้องกังวลใจ นะคะ ระวังนะ บางคนนะคะ จะเอาตัวเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าด้วยนะคะ เออ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนั่นแหละ แต่เดี๋ยวคุณก็จะรู้ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวคุณก็จะรู้ค่ะนะ ความลับมันจะถูกเปิดเผยนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้มีปัญหานะคะ บางคนอาจจะมีทรัพย์สินที่ดินมรดกนะ จากคนตายหรือว่าจากบรรพบุรุษของคุณเนาะ เอ่อ เรื่องการเงินไม่น่ามีปัญหานะ อันน่าจะเป็นเรื่องแบบความรู้สึกของคุณนะคะเออ ความรู้สึกของคุณมากกว่าตอนนี้มันทุกข์เพราะความคิดของตัวเองนะ สิ่งเก่าๆจะกลับหวนคืนมานะ อะไรที่มันเป็นเก่าๆนะ เออ คนเก่าๆนะ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะ คนรักเก่าที่ทำงานเก่าหรืออะไร คนรู้จักเก่าๆนะ จะหวนกลับคืนมานะคะ เอ่อเป็นช่วงที่เวรกรรมส่งผลทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆที่คุณเคยกระทำไว้มันจะทำให้ชีวิตของคุณผ่านพ้นเอ่อช่วงเวลาแย่ๆหรือเอ่อผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แต่ว่าสิ่งเขาเรียกว่ากรรมชั่วสิ่งที่คุณเคยทำไม่ดีไว้นะคะมันก็ย้อนกลับเข้าหาตัวคุณทำให้ชีวิตคุณนะเจออุปสรรคเจอปัญหานะมันจะกลับกันเลยนะช่วงนี้นะคะอะไรที่หวังมักจะไม่ได้อะไรที่ไม่หวังมักจะได้ไพ่บอกให้ปลงนะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แค่นั้นเองนะคะ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วค่ะ มันเป็นช่วงเวรกรรมส่งผลโดยตรงกับเจ้าชะตานะคะทำบุญหน่อยก็ดีเนาะมันจะได้ดีขึ้นนะคะไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิหรือทำบุญด้วยโลงศพนะคะแล้วก็ทำบุญให้กับวิญญาณนะวิญญาณบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เนาะมาดูกันตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาใคร ที่มันมากกว่ากันเรามาเทียบเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องดูพลังงานเขาละอันนี้เรามาเทียบความรู้สึกไปเลยนะคะเอาความรู้สึกของ คุณที่มีให้เขาก่อนนะเอาของคุณขึ้นก่อน นะคะ หนึ่งถ้วย อันนี้ของคุณนะที่มีให้กับเขา เจ็ด ดาบ นะคะ The Wheel เจ็ดไม้ Hangman นะ แล้ว ความรู้สึกพิศวาสนะที่เขามีให้กับคุณนะมาลุ้นกันเปิดทีเดียวจะได้อ่านทีเดียวนะคะ เจ็ดเหรียญ Temperance สามไม้ หนึ่งเหรียญ หกดาบ ความรู้สึกพิศวาสนะเหรอ ของคุณนี่คุณชอบเขานะคุณรักเขานะเนี่ยรักล้นใจเลยนะคะเออรักล้นใจเลยทีเดียวนะบางคนก็อาจจะลักษณะแบบแอบรักก็ได้ยังไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงหรือเปล่าเนาะหรือไม่อย่างนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เออมันเป็นความรู้สึกที่ได้อย่างเสียอย่างอ่ะมันห้าสิบห้าสิบถามว่าคุณรักเขาไหมก็รักอยู่แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดกับยึดติดนะคะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดกับยึดติดขนาดนั้นเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะกับคนคนนี้นะ เออว่าจะยังไงต่อเนาะเครียดเหมือนกันนะได้คนนึงก็ต้องเสียคนนึงหรือเปล่าคุณไม่โสดหรือเปล่าคะ เออหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะแบบคบหรือคุยใครแบบคุยกับใครหลายๆคนกำลังตัดสินใจอยู่ได้คนนึงก็ต้องเสียคนนึงบางคนนี่ลักษณะแบบ เอ่อรักพี่เสียดายน้องนะประมาณนั้นนะคะตอนนี้เนาะแต่ความรู้สึกของคุณคุณก็รักเขานั่นแหละนะก็รักเขาก็เหมือนอยากได้อยู่เหมือนกันแหละแต่มันมีความรู้สึกว่าแบบมันต้องเลือกอะเออมันต้องเลือกอะได้คนนึงก็ต้องเสียคนนึงหรือเปล่านะถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคะส่วนความรู้สึกของเขาเนาะ เขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะแต่เขาเกรงใจคุณนะรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันนะเราเห็นพลังงานของความเปลี่ยนแปลงนะเหมือนเขากำลังปรับตัวหรือเปล่าที่จะเข้าหาคุณนะเหมือนกำลังปรับตัวนะคะรักนี้ต้องใช้เวลานะคะมันมีใครไม่โสดหรือเปล่านะคะมันต้องมีใครไม่โสดแน่ๆเลย นะ เออเพราะมันดูแบบมันดูต้องใช้เวลามันดูตัดสินใจมันดูแบบมีทางสองทางให้เลือกอะทั้งคู่เลยนะคะแต่ถามว่าระดับความพิศวาสเนาะ พอๆกันเลยค่ะไม่ได้ต่างกันมากแต่ความรักของคุณน่ะมันเหมือนจะเยอะกว่าเขานะคะมันเป็นความรักอะเนาะของเขาเขาก็ชอบคุณนะชอบค่ะถูกใจนะคะเออเป็นรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะเออเป็นอะไรที่มันถูกใจนะคิดจะมั่นคงนะคะเห็นไหมแต่มันเหมือนลักษณะแบบเหมือนไปตั้งหลักก่อนอะเหมือนไปแบบไปเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะคะมันจะไม่ออกแนวแบบลุ่มหลงนะกองนี้นะมันเป็นความรักที่มีเหตุผลนะมันเป็นความรักที่เป็นแบบมันเป็นความรู้สึกที่เป็นแบบความปรารถนาดีอยู่นะคะมันเป็นความรักที่แบบ มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับตัวกันไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันไม่ได้เป็นความพิศวาสแบบลุ่มหลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเขาเรียกว่ามันเป็นถ้ามันเป็นความรักมันก็เป็นความรักที่ดีอะ มันเป็นความรักที่แบบพยายามปรับตัวพยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอะต่างฝ่ายต่างก็แบบคือพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอะพยายามปรับตัวพยายามแบบเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณเนี้ยทั้งคู่เลยนะคะ เออแต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าโสดก็คือโสดไม่สนิทโสดแบบมีคนโน้นคนนี้คนนั้นแต่ก็ยังไม่ชัดเจนกับใครนะคะแต่ความรู้สึกดีที่มีให้ให้ให้กันเนี่ยเหมือนเหมือนคุณจะรักเขามากกว่าเขากว่าอีกกว่าเขานะ เออถ้าพูดถึงความรักนะคะแต่ของเขามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเขากำลังปรับตัวอยู่ถามว่าเขารักคุณไหมมันก็เป็นความรักอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายเท่าคุณน่ะ อืม สรุปแล้วก็คือคุณรักเขามากกว่า เออคุณรักเขามากกว่าแต่เขาก็ไม่ใช่ไม่รักนะมันรักแต่มันก็แค่น้อยกว่าคุณแค่นั้นเอง นะเออมันไม่ได้รักข้างเดียวค่ะมันก็ต่างฝ่ายต่างถูกใจกันนั่นแหละนะคะเออต่างฝ่ายต่างถูกใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าความรู้สึกนี่ของคุณมันจะเยอะกว่าเขานะบางทีอ่ะความรู้สึกของคุณนะมีหึงมีหวงเขาด้วยนะ มีหึงมีหวงมีแบบ นิดนึงอ่ะเออแต่ของเขานี่ไม่ได้หึงหวงนะเป็นอะไรที่เป็นเข้าใจอ่ะเออ ให้อิสระนะคะเออเห็นอกเห็นใจกันประมาณนั้นนะไม่มีพลังงานของความหึงหวงเลยนะคะมีแต่พลังงานของการให้เกียรติซึ่งกันและกันแค่นั้นเองเนาะ ของคุณมันมากกว่านะเออนะแต่ก็ยังเป็นความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างชอบพอกันนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะกับหัวข้อตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขา อ่าใครมากกว่ากันนะคะมาดูพลังงานคุณก่อนเนาะสามใบ สิบถ้วย แปดไม้ The Star นะคะพลังงานของคุณนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คน คนเกิดราศีกุมนะคะคุณเกิดวันที่สิบวันที่แปดวันที่สิบเจ็ดวันที่หนึ่งได้นะคะพลังงานของคุณคุณเป็นคนเต็มสิบเนาะเวลามีความรักนะไม่ว่าจะให้ใครหรือว่าให้ครอบครัวคุณนะคะคุณเต็มสิบนะไม่มีหักเนาะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือลักษณะของคนที่เป็นแบบรักเดียวใจเดียวคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักอะไรประมาณเนี้ยนะเวลารักใครก็รักจริงนะไม่แบ่งให้คนอื่นเลยเอออะไรประมาณเนี้ยเออไม่คิดปันใจหรือไม่คิดนอกใจเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ทำอะไรวางแผนนะทุกอย่างต้องเป็นไปตามสเต็ปตามขั้นตอนนะคะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะเป็นคนเป็นคนหน้าตาดีหรือดูภูมิฐานขึ้นไปนะคะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยเนาะเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งนะคะเป็นคนที่ เอ่อสู้เป็นคนลุยนะคะเรื่องงานไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะ ชีวิตสุขสบายดีค่ะตอนนี้นะมีความสุขดีมากๆเลยไม่รู้สึกขาดอะไรเลยทีเดียว <laughs> ชีวิตของคุณโลกส่วนตัวก็ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวไม่มีอย่างอื่นเลยตอนนี้ชีวิตคุณดีดีตอนนี้นะมัน perfect มากเลยนะงานก็ดีนะเออ งานก็ดีครอบครัวของคุณก็ดีนะคุณรักครอบครัวอยู่แล้วนะคะเออรอข่าวอะไรอยู่จะได้รับข่าวดีนะกองนี้นะคะมาดูกันตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาอะใครมันมากกว่ากันนะเอาความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาก่อน หนึ่งไม้ สามไม้ ควีนถือ เหรียญ ไพ่ร่วง สิบถ้วย Hermit ความรู้สึกพิศวาส คุณรักเขานะเนี่ย มั่นคงเลยแหละ รักมั่นคงไม่เสื่อมคลายนะ ชนิดที่แบบอยากจะอยู่กันไปยันแก่เฒ่า ลงลงกันไปข้างหนึ่งเลย <laughs> อ่ะ แล้วมาดูของเขานะ ตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสนะ อ่า อ่ะ ของเขาที่มีให้กับคุณนะ เก้าดาบ เก้าไม้ The Star The Tower สองไม้ เขาก็ชอบคุณนะ คุณเป็นคนในฝันของเขานั่นแหละ แต่มันมีประเด็นกันนะเนี่ย มันมีประเด็นกันนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า หรือสักอย่างหนึ่งอะ หรือแบบการไม่ยอมกันอะ หรือว่าอาจจะแบบไปรู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเนาะ เออ เขาเครียดมากเลยนะ กระวนกระวายใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเซ็งมากเลยนะ ถ้าถามความรู้สึกพิศวาสนะ ตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบ แล้วนะกับคุณนะ ถึงจะเป็นคนในฝันของเขาก็จริงนะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณแรงเกินไปอ่ะ เหมือนคุณไม่ยอมอย่างเงี้ย อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่มีหยวนเลย เออ นะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตอนนี้นะ มันค่อนข้างที่จะมีประเด็นกันหนักพอสมควรนะคะ ความรู้สึกพิศวาสนะ ที่คุณมีให้กับเขาอ่ะ คุณช่วยเขาได้ทุกเรื่องเลยนะ คุณชอบเขามากเลยนะ หลงเสน่ห์เขาเลยด้วยซ้ำไป เจอปุ๊บถูกใจปั๊บเหมือนรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะ เออ พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะพูดคุยนะ หาลู่ทางหาช่องทางให้เขาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ รักเขามากเลย เต็มสิบไม่มีหักเลย เราบอกแล้วคุณเป็นคนที่เต็มสิบไม่มีหัก เวลาให้ความรักใครไปนี่คือคือทุ่มสุดตัวนะ เออ คิดจะอยู่กันไป คิด คือแล้วก็มั่นคงกับเขามากๆเลยนะ คือรักเขามากอ่ะ เออ เราไม่รู้นะว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอะ รักมากจนชนิดที่แบบ เอ่อ พร้อมที่จะไปถึงคำว่าครอบครัวแต่งงานจนแบบเป็นครอบครัวบางคนที่เป็นคู่สามีภรรยาแบบหญิงชายปกติที่เขามีลูกได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย ถึงขั้นคิดจะมีลูกเลยนะ เออ complete family เลยทีเดียวอยู่กันไปจนแก่เฒ่าลงๆกันไปข้างนึง แต่เขานะ เหมือนไม่มีประเด็นกันอะตอนเนี้ย ห้าสิบห้าสิบ แล้วนะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ ถามว่าความพิศวาสเนี่ยของใครมากกว่ากัน ของคุณมากกว่าเขานะ ของเขาตอนนี้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ เออ นะ ความรู้สึกที่เมื่อก่อนน่ะ นะ เออ เขารู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขาเครียดมากเลยวิตกกังวลนะคะ เออกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมีทางสองทางให้เลือกตอนนี้กำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่การตัดสินใจครั้งนี้นะคะจะผิดจะพลาดไม่ได้เลยนะเขามีทางสองทางให้เลือกนะไปดูก่อนนะว่าคนคนนี้เขาโสดอยู่หรือเปล่า เออหรือมันมีใครไม่โสดหรือเปล่านะในกองนี้นะเหมือนคุณก็รู้แล้วด้วยซ้ำเหมือนความแตกแล้วทีเดียวนะตอนนี้นะคะ ก็กำลังตัดสินใจ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคุณเป็นคนในฝันของเขาค่ะ เออแต่ถามว่าความรู้สึกพิศวาสตอนนี้อ่ะมันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะจากเมื่อก่อนน่ะ ก็อยู่ที่คุณนะคะตอนนี้ก็คือระดับความพิศวาสของคุณมันมากกว่าเขาแหละคุณรักเขามากกว่าอ่ะเราบอกแบบนี้เลยนะคะตอนนี้เขากำลังตัดสินใจนะคะว่าจะยังไงต่อเนาะห้าสิบ ห้าสิบความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณที่ว่าจะไปต่อหรือจะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยตอนนี้นะคะมันไม่ได้แบบเท่าคุณเลยอ่ะของคุณนี่คือแบบ คุณนี่เป็นคนที่น่ารักมากเลยเวลาให้ใจใครไปนี่ก็คือแบบมีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความหวังดี ช่วยได้ทุกเรื่องเลยนะ เออ แต่กับคนเนี้ยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะมันมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ เหมือนมันเป็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องตั้งแต่ต้นน่ะ ปลายทางมันก็เลยยาก เนาะปลายทางมันถึงได้เป็นแบบนี้นะคะเขามองแบบนี้ด้วยนะ เออสรุปแล้วคุณพิศวาส เขามากกว่านะคุณรักเขามากกว่ากว่า นะกองนี้เนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะกับหัวข้อตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาใครมากกว่ากันนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนสามใบ ใบแรกสามไม้ใบที่สอง Temperance ใบที่สาม สิบ ไม้นะคะพลังงานของคุณมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คนเกิดราศีธนูนะคะคนเกิดวันที่สามวันที่สิบสี่วันที่สิบวันที่ห้าได้นะคะ เอ่อวันที่หนึ่งได้เนาะพลังงานของคุณนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะช่วงนี้แต่สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องอะไรแต่เหมือนทุกอย่างมันมันมันใกล้จะจบสิ้นแล้วนะคะกับสิ่งที่คุณลังเลลังเลสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจสิ่งที่ทำให้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนนี่แหละทำให้คุณไม่สบายใจนะคะเหมือนคุณตัดสินใจได้แล้วแหละว่าจะทำสิ่งจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องจะจบทุกอย่างแล้วนะคะหรือไม่อย่างนั้นปัญหาที่คุณเจอมันกำลังจะจบแล้วนะคะเออ นะแล้วมันจบชนิดที่แบบดีกับคุณนะคะแล้วก็ดีกับทุกๆคนนะคะเหมือนคุณตัดสินใจแล้วเนาะก่อนหน้านี้ถึงแม้จะลังเลลังเลไปบ้างนะคะแต่สุดท้าย เอ่อคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องกลับมารักตัวเองแล้วแหละต้องจบทุกอย่างแล้วแหละเอออะไรประมาณนั้นนะคะ เอ่อชีวิตของคุณกำลังจะมีการการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ไปท่องเที่ยวนะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรืออะไรก็ได้เนาะเพราะมันมีทั้งไพ่แบบต่างจังหวัดและต่างประเทศขึ้นมานะประมาณนั้นเนาะ ชีวิตของคุณนะคะประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องการงานนะเพราะคุณเป็นคนบ้างานเนาะอยู่ในระดับที่คุณพอใจนะคะ ปกติอะจริงๆแล้วคุณเป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ เป็นคนที่แบบมีความน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะแต่ก็จะมีสถานการณ์บางอย่างแหละที่ทำให้คุณลังเลลังเลนะคะแต่สุดท้ายเนาะด้วยความที่พื้นเดิมอ่ะคุณเป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจแบบจบเลยปัญหานี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะหรือถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ระวังเรื่องสุขภาพนะคะเจ็บป่วยไม่สบายโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะถ้าไม่ใช่คุณก็คือผู้ใหญ่ในบ้านเนาะคนที่อายุมากกว่าคุณนั่นแหละนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือใครสักคนหนึ่งแหละผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ไปงานขาวดำนะคะไปเยี่ยมคนป่วยประมาณนั้นนะคะช่วงนี้ก็สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวงานมันจะเยอะเนาะงานจะยุ่งมากๆเลยนะจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะเหนื่อยแล้วได้เงินทำไปเถอะเนาะเออชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเจออีกสิ่งหนึ่งเออประมาณนั้นนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่คุณ <laughs> ให้มันออกมาแบบนี้นะคะ มาดูกันตอนนี้ความรู้สึกพิศวาสระหว่างคุณกับเขาใครมากกว่ากันมาดู เอ่อความรู้สึกที่คุณมีให้เขาก่อน คิงถือไม้ อัศวินถือเหรียญ เอ่อควีนถือ เหรียญ เจ็ด ไม้ แล้วก็ห้าถ้วยนะแล้วก็ เอ่อความรู้สึกพิศวาสที่เขามีให้กับคุณ อัศวินถือถ้วย Temperance The Star สี่ ถ้วย The World โอ้กองนี้มันชัดเจนมากเลยค่ะ นะ ความรู้สึกของคุณก่อนที่มีให้กับเขานะคุณคิดจะมั่นคงแล้วแหละแต่คุณมีทางสองทางให้เลือกในเนี่ย เออ ตัวเองไม่โสดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือตัวเองคบใครหลายคนหรือเปล่าเออคุยหลายคนหรือเปล่าเนี่ย นะเจ้าชะตาเนี่ย <laughs> มีทางสองทางให้เลือกนะคะแต่ถามว่าพิศวาสเขาไหมพิศวาสเขามากเลยแหละค่ะลุ่มหลงเลยทีเดียวนะคะมันเป็นความรู้สึกลุ่มหลงนะคะเอ่อเพราะว่าเขาเป็นคนในฝันของเจ้าชะตาเลยทีเดียวนะเขาเป็นคนเจ้าเขาเป็นคนในฝันของคุณนะคะเป็นคนที่คุณใฝ่ฝันมานานนะคุณรักเขากองเนี้ยมันเป็นความรักที่มันเป็นแบบลุ่มหลงเลยนะเออแต่รู้สึกแบบกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเลยทีเดียวทำไมหรอกลัวความรักนี้มันไปไม่รอดหรือยังไง เออรู้สึกกังวลนะนะคะเออกับเขาเนี่ยนะคะรู้สึกกังวลนะแต่ว่าเป็นคนในฝันของคุณเลยทีเดียวลุ่มหลงเลยทีเดียวนะคะเออเนาะ วางแผนไว้หลายๆอย่างเลยทีเดียวกับคนคนนี้นะห้าปีสิบปียี่สิบปีอยากจะมีความมั่นคงในความรักในครั้งนี้เลยทีเดียวนะคะ เออคิดที่จะทำทุกๆอย่างแหละเพื่อให้ความรักครั้งนี้นะมันเดินหน้าต่อไปประมาณนั้นนะคะส่วนความรู้สึกพิศวาสขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นพันกัน เออความรู้สึกพิศวาสนะที่เขามีให้กับคุณเออมันเป็นยังไงเออเขาก็รักคุณนะกองนี้นะคะมันเป็นรักที่มีแต่ให้รักที่ไม่หวังผลตอบแทนแต่รู้สึกช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นดั่งใจนะคะถึงแม้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่คนในสเปคนะคะถึงคุณจะไม่ใช่คนในสเปคของเขาแต่เขาก็รักคุณ เนาะเออคนคนนี้เขามองนะแบบแบบไม่ใช่คนในสเปคเลยอะแต่เขารักคุณนะเออตอนแรกก็ลังเลลังเลตัดสินใจแหละมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบชอบนะคะตอนแรกนะเออแต่ตอนนี้เขามั่นใจแล้วค่ะว่ามันเป็นความรักนะมันเป็นรักแท้ค่ะเป็นรักแท้สามโลกเป็นรักที่มีแต่ให้รักที่ไม่หวังผลตอบแทนรักที่ อีกคนนึงนะคะอยากให้อีกคนนึงมีความสุขนึกออกไหมเออเป็นรักที่แบบคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอ่ะเออเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะกองนี้นะคะมันเป็นรักแท้นะคะมันเป็นรักที่แบบ รักที่มันไม่มีเงื่อนไขเลยทีเดียวนะถ้าเป็นความพิศวาสนะคุณลุ่มหลงเขามากกว่านะแต่ถ้ามันเป็นความรักเนี่ยเขารักคุณมากนะเขารักคุณมากกว่าคุณแยกให้ออกนะระหว่างความลุ่มหลงความหลงกับความรักอ่ะ มันมีแค่เส้นบางๆขั้นอยู่นะคะเออคุณที่จะรู้สึกหึงรู้สึกหวงเขาด้วยซ้ำไปหวงมากหึงมากนะแต่ตัวเขาเองอ่ะมันไม่ได้เป็นหึงหวงเพราะว่าเขาอยากให้คุณมีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะเวลาอยู่กับเขาเวลาคุยกับเขาเขาก็อยากให้มันอยากให้เขาเป็นความสุขของคุณนะนะเขาก็ไม่อยากทำให้คุณอึดอัดนะกองนี้นะเขาไม่ได้หึงไม่ได้หวงนะคะจะมีแค่ลักษณะห่วงมากกว่านะกองนี้นะคะ ความรู้สึกถ้าเป็นความรู้สึกพิศวาสคุณพิศวาสเขามากกว่าแต่ถ้าเป็นความรัก คุณสู้เขาไม่ได้นะ เขารักคุณมากกว่าคุณ กองเนี้ย เออ จะบอกไว้ก่อนนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะพร้อมที่จะไปเป็นเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าคุณจะอยากให้เขาอยู่ในสถานะไหน เขาอยู่ได้หมดนะคะขอแค่คุณมีความสุขอะกองเนี้ยเออเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะมันก็จะออกมาประมาณนี้แหละนะคะ เออ จะพูดยังไงดีอะ ก็รักนั่นแหละกองเนี้ยเขารักคุณมากเลยอะเนาะอยากให้คุณมีความสุขอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะอยากให้คุณแบบ เออชีวิตเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะกองนี้ก็อยู่ที่คุณนั่นแหละค่ะเออน่าจะเป็นเพราะไม่ไม่ไม่ไหมคนที่คุณมาถามถึงอะนะคะหรืออาจจะเคยแบบผ่านชีวิตการมีคู่มาก่อนเอออะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะแต่เขาพร้อมเปลี่ยนแปลงพร้อมพร้อมที่จะปรับปรุงนะตัวเองนะเพื่อให้พอดีกับคุณโดยที่คุณไม่ต้องปรับอะไรเขามองเลยว่าคนอย่างคุณนี่ก็ถามว่าปรับได้ไหมมันก็ได้อยู่หรอกแต่ว่า เขาก็ไม่อยากให้คุณอึดอัดนะ เออ คุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลย หากว่ามันไม่ได้ผิดศีลหรือว่าผิดกฎหมาย เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เขาจะเป็นคนปรับเองกองเนี้ยเนาะ เขารักคุณมากกว่าค่ะ กองเนี้ยนะ แต่คุณน่ะลุ่มหลงและพิศวาสเขามากกว่า เออ แต่ความรักของของคุณเนี่ยสู้เขาไม่ได้ สรุปแล้วคือประมาณนี้นะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ